สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับในการกรอกแบบฟอร์มบันทึกเยี่ยมบ้านออนไลน์นะครับ ผ่าน Google Form นะครับ ซึ่งในการ กรอกข้อมูลนะครับจะต้องเตรียมอยู่ประมาณ สาม ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือรูปนะครับ รูปประจำตัว นะครับ รูปถ่ายภายในบ้านหรือภายนอกบ้านที่ถ่ายพร้อมกับผู้ปกครองนะครับ สาม รูปพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองในรูปแบบออนไลน์ นะครับ อันที่สี่นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นชื่อบิดา มารดาอาชีพ นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ และ ผู้ปกครองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพนะครับ สมมุติว่าถ้าพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับบิดามารดานะครับ เราก็เอาปู่ย่าตายายหรือคนที่นักเรียนอาศัยอยู่ด้วยมากรอกนะครับอ่าเริ่มเข้าขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับ ในข้อนี้นะครับ ถ้าเราได้รับลิงก์นะครับจากผู้ทำแบบแบบฟอร์มขึ้นนะครับ ก็จะขึ้นมาในรูปแบบนี้นะครับ จะเป็นปักหน้ามี รูปแบบครูอะไรพวกนี้นะครับ เป็นของโรงเรียนนะครับ อันข้อหนึ่งนะครับ ข้อมูลนักเรียนนะครับ ซึ่ง จะเป็นรูปภาพนักเรียน ในส่วนนี้ก็คือเราจะต้องเพิ่มไฟล์นะครับ เป็นรูปที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ นี่ก็คือข้อมูล อันนี้ผมคลิกไปขออนุญาตอีกครั้งนะครับ เลือกไฟล์จากโฟลเดอร์ก็คือมันจะเลือกจากที่เรานะครับเซฟเก็บไว้ รูปประจำตัวในส่วนนี้แล้วก็ Open นะครับ อันนี้รูปนะครับ ถ้ามันมีขนาดใหญ่เกินไปที่เกินประมาณ สิบ สิบ เมก นะครับ มันจะไม่สามารถอัพได้ เพราะมันมีขนาดใหญ่เกินที่ Google จะรับได้ นะครับ เมื่อเราอัพมามันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ลักษณะบอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็อัพโหลด นะครับรอสักครู่นะครับ พออัปโหลดเสร็จนะครับ ก็จะขึ้น ถ้ามันอัปโหลดสมบูรณ์นะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ อันที่สองชื่อนักเรียนนะครับ ขออนุญาตนางสาววิ ลาสิ นีใส่นามสกุลเข้าไปเลยนะครับ วิก ชั้นอันนี้เราก็มาติ๊กนะครับ นักเรียนอยู่ชั้นใดนะครับ เลขที่ สามสิบเจ็ด นะครับ เบอร์โทรของนักเรียนขออนุญาตเอาเบอร์มารดา นะครับ ชื่อสกุลบิดานะครับ อันนี้ได้เตรียมไปแล้วนะครับ ตรงใช้อาชีพอ่าอันนี้เป็นข้อมูล ถ้าจะเร็วนะครับ เราก็ต้องเตรียมไว้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ชื่อสกุลมารดานะครับ อาชีพ เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ชื่อผู้ปกครองอันนี้ในที่นี้ขออนุญาตเอาเป็นมารดานะครับเพราะว่า วันที่ไปเยี่ยมนะครับจะพบมารดาอยู่คนเดียววันที่เยี่ยมออนไลน์นะครับ เบอร์โทรผู้ปกครอง เขียวกล้องเป็นนะครับมารดา เสร็จแล้วเมื่อเราเสร็จใน ข้อมูลอันแรกนะครับเราก็กดถัดไป นะครับ อ่าทีนี้สถานะมารดาของผมไปเยี่ยมนะครับก็คืออยู่ร่วมกัน นะครับ ก็ถัดไป นะครับอันที่สองการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอันนี้มีอุปกรณ์การเรียนออนไลน์นะครับ โทรศัพท์ นะครับ หรือสมาร์ทโฟนก็ได้ นะครับบ้านมีอินเทอร์เน็ตไหมไม่มีอุปกรณ์ออนไลน์ที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับใช้ อันนี้ชื่อผู้ปกครองนะครับขออนุญาตเอา คุณแม่ เป็นคนลงนามนะครับ เสร็จแล้วถัดไปนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะอัพรูปนะครับก็คือ การเยี่ยมบ้านนักเรียนทั้งภายในและภายนอก นะครับอันนี้ข้อมูลเราเตรียมไว้แล้วนะครับ เลือกจากอุปกรณ์อ่ะสมมติผมเอารูปนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อัปโหลด นะครับ อ่าเสร็จปุ๊บนะครับก็ไปรูปที่สองนะครับ รูปออนไลน์นะครับพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองผมก็อัปโหลด นะครับอ่า ทีนี้มาลงชื่อครูที่ปรึกษา อันนี้คนที่สองไม่มีนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมพศหกสี่อ่าเสร็จแล้วเราก็กดส่ง นะครับส่งขึ้นไปนะครับใช้เวลาสักครู่นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ต นะครับอ่าถ้าเราส่งข้อมูลเสร็จนะครับแบบฟอร์มบันทึกการเยี่ยมบ้านโรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษาเสร็จนะครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วข้อมูลมันจะไปอยู่ที่ไหนอ่ามันก็จะไปอยู่ที่ไดรฟ์ของผม นะครับ ประมาณนี้ อ่ามาแล้วเห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็คลิกไป อ่าเห็นไหมครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้ นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับ หากนะครับหากในการกรอกข้อมูลนะครับมีข้อผิดพลาด ตรงใดนะครับกับผมก็ขออภัยมาณที่นี้ครับขอบคุณครับ